สวัสดีพี่ๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านค่ะ พบกับ Daily Trading Analysis บทวิเคราะห์ทองคำรายวันประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 นะคะ จริงๆ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ แต่ว่านาทูจะทำการวิเคราะห์ให้ก่อนนะคะ ก่อนที่ตลาดจะเปิดวันจันทร์สำหรับคู่สกุลเงิน XAU เทียบกับ USD นะคะ เรามาดูภาพรวมในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนจนถึงวันที่ 5 ก็มีช่วง Non-Farm เนาะราคามีการ drop ลงมาค่อนข้างจะรุนแรงเลย แล้วทีนี้ถ้าในส่วนของ Fundamental นะคะ เราจะมองยังไงว่า เอ้ย ทองคำในสัปดาห์หน้าจะออกมาเป็นแนวไหนนะคะ วันนี้ to list เกี่ยวกับปัจจัยที่มันส่งผลต่อราคาทองคำวันนี้เอามาแชร์ให้กับพี่ๆด้วยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเงินดอลลาร์นะคะ ตอนนี้ดอลลาร์เนี่ยค่อนข้างจะอ่อนค่านะคะ อ่อนตัวลงนะทำให้มันหนุนราคาทองคำมันมีการเคลื่อนไหวขึ้นเพราะว่าสกุลเงินดอลลาร์มันอ่อนค่านะคะ คือมันหนุนนั่นเอง ทีนี้รวมถึงความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจแล้วก็การเมือง มันก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับ US debt นะคะ แล้วก็มี trade tension แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพวก central bank นะคะ คือด้วยตอนนี้ธนาคารจีนเนี่ยเขาสะสมทองคำอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆ เดือนนี้เข้าเดือนที่ 7 กับการเก็บทองคำของธนาคารฝั่งจีนนะคะ มันก็เลยทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้น แล้วก็สุดท้ายวันนี้ถ้าทูเอาแนวโน้มของธนาคารใหญ่มาเล่าให้พี่ๆฟังด้วยนะคะ อย่างเช่นแบบ HSBC อย่างเงี้ยเขาก็มีการคาดการณ์ว่าราคาทองคำเฉลี่ยในปี 2025 เนี่ย ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 3,215 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ จากราคา 3,015 และปี 2026 เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ 3,125 นะคะ ถัวๆประมาณนี้เนาะ ส่วนฝั่ง Citibank เขาก็มองว่า quarter ที่ 3 นะคะ ในปี 2025 เนี่ย มันอาจจะยังทรงตัวอยู่ประมาณสัก 3 3,001 ถึง 3,300 อ่ะ ก็มีโอกาสคาดเดาคล้ายๆกันช่วงประมาณปลายๆปี พี่ๆก็ลองเอาบทวิเคราะห์วันนี้ดูแบบ long term ยาวๆก็ได้นะคะ ว่ารายใหญ่เขาคิดอะไรกันอยู่เนาะ โอเค เรามาดูในฝั่งของเทคนิคกันบ้างนะคะว่าเราจะเล่นกันอย่างไรนะคะ ขอ indicator ตรงนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยววันนี้เรามี indicator มาแชร์ด้วยเดี๋ยวขอปิดไปก่อนนะ <laughs> นะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ของวันที่ปิดราคาอยู่ที่ 3,361 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ทีนี้นะคะ จากวันพฤหัสที่ผ่านมา ราคามันมีการ drop ลงค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ ในโซนบริเวณนี้นะเนี่ย drop ลงค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะคะ แล้วก็มีการดีดตัวขึ้น ไปแล้วก็ ปิดที่บริเวณนี้นะคะ จากนั้นราคาทำการ sideway ออกข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแรงหนุนขึ้นมาทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นที่บริเวณนี้ ทีนี้ในวันจันทร์เราจะทำการเทรดกันอย่างไรให้ทูจะลาก trend line บริเวณนี้ นี่เลยนะ ก็จะมี trend line บริเวณนี้ เพราะว่า ตรงนี้มันอาจจะเป็น liquidity เขาลงมาเคลียร์นะคะ <laughs> บริเวณตรงนี้นะ มันอาจจะมีช่วงที่มันแบบทิ้งไส้เยอะๆอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าทูจะมองว่ามันเป็นการหลอกของแท่งเทียนก็จะตีประมาณตรง low บริเวณนี้ เป็น low บริเวณนี้ค่ะเป็น low ที่1เนาะ ส่วน low ที่2ก็คือบริเวณนี้นะคะ low ที่2 low ที่3ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นี่นะคะ low ที่3อ่ะเราจะเห็นได้ว่าทรงกราฟบริเวณนี้มันมีการยกตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าดูก็จะใช้ trend line อีกบริเวณหนึ่งทาบไว้ด้านบนอ่ะเราจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของ flag แต่ว่า flag ตัวนี้มันค่อนข้างจะมีกรอบ ค่อนข้างจะกว้างนะคะ มันค่อนข้างจะกว้าง แต่โซนเนี้ยนะคะมันเป็นบล็อกของ demand ที่มันขึ้นมานะ วันนี้ทูก็จะมี indicator ที่จะเอามาให้พี่ๆดูนะคะว่า มันใช้งานยังไงอย่างของทัทูเนี่ยสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็มีติดออเดอร์ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเป็นติดออเดอร์ฝั่ง buy นะคะ นะ เนี่ย buy ที่33นะคะ TP ที่43ก็ target ก็ประมาณ43ก็รอดูว่ามันจะขึ้นไปปิดให้หรือเปล่านะสำหรับวันจันทร์เผื่อมันกระโดดนะ เพราะว่ามันปิดเต็มแท่งนะคะ อาจจะกระโดดไปถึง TP ก็ได้นะ อันนี้มีความ คาดหวังแบบนั้นนะคะอ่ะเราจะใช้ indicator นะคะ indicator ตัวนี้เนี่ยถ้าทูใช้ มานานแล้วแหละ แต่ว่าต่อไปนะคะทูจะเริ่มเอาพวก indicator ทั้งหลายมาแชร์ให้กับพี่ๆนะคะว่าถ้าทูใช้ indicator ตัวไหนบ้างในการเทรดนะ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเห็นว่า จะเน้นสอนเทรดกราฟเปล่ามากกว่านะคะ วันนี้ indicator ที่อยากจะให้ดูนะคะ มันชื่อว่า SD Boring นะคะ ก็จะเป็น indicator เกี่ยวกับ demand supply จริงๆ การตั้งค่าไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนก็ของทัทูเนี่ยก็จะเปลี่ยนแค่สีเฉยๆนะคะ เอาไว้ดู demand supply สำหรับใครที่ตี demand supply ไม่เป็นใช้ indicator ตัวนี้ได้นะคะ ง่ายมาก เห็นไหมว่าพี่ๆลองสังเกตดูนะคะว่านี่ลองสังเกตดูนะคะตรงเนี้ยมันเป็นบล็อก demand เห็นไหมถ้าทูก็เข้า buy ที่บริเวณบล็อกนี้เห็นไหมคะ เราก็จะได้บล็อกในการเข้าสวยๆนะ ฝั่งที่เป็นฝั่ง สีเขียวเนี่ยถ้าทูจะเอาไว้เป็นบล็อกที่มันเป็น demand นะคะ ส่วนสีแดงก็จะเป็น supply สีแดงตรงนี้เป็น supply นะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่มัน real time อ่ะมันจะมี สัญลักษณ์บอกนะคะ ว่าตรงนี้มันจะเริ่มเป็น demand หรือเริ่มเป็น supply นะ แล้วถ้าในกรณีที่ราคามันดีดขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะมี เอฟเฟกบริเวณตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้มันเคยเป็น supply ในกรอบเล็กมาก่อน อันเนี้ยพี่ๆก็จะได้รู้แล้วว่าเราจะทำการเทรดออกไปแนวไหนนะคะ ถ้าทูมองว่าถ้าวันจันทร์มันกระโดดได้กระโดดขึ้นมาที่บริเวณนี้ได้นะคะ แล้วทะลุได้โอกาสที่มันจะขึ้นไปหา supply ด้านบนมันจะมี นะ supply ด้านบนถ้าทูขอตีบล็อกนี้นะคะ มันก็จะมีกระจุก supply ที่บริเวณนี้แหละแต่ขอตีบล็อกตรงนี้แล้วกันนะ หรือใครจะตีแบบบล็อกอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ทาบอย่างนี้เลยนะบล็อกนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ถ้าดูมองว่ามันก็น่าเข้า sell เหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าราคาขึ้นไปแล้วมีการ break out ตรงนี้เป็นโซนที่ เราน่า sell นะคะ น่า S ที่บริเวณนี้ อาจจะเก็บสั้นๆก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องเก็บเยอะนะคะ เก็บสั้นๆก็ได้ที่บริเวณนี้นะ แต่ว่าถ้าในกระจุกบริเวณนี้ถ้าตลาดเปิดมาแล้วยังออกขวาอยู่นะคะ ถ้าทูมองว่าโอกาสที่มันจะวิ่งในกรอบอะมันจะมี ก็คือกรอบตรงนี้ นะมันอาจจะวิ่งไปในกรอบก่อน แต่คิดว่าอะถ้าสมมติว่ามันวิ่งในกรอบแล้วมันไม่สามารถเบรกขึ้นไปด้านบนได้นะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่น่า sell อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันก็คือจุดนี้อ่ะถ้าตูตีกรอบให้แล้วกันเนาะเนี่ยมันจะมีบล็อกจริงๆเป็นบล็อกใหญ่นะคะ ตรงเนี้ยแต่ว่าขอตีบริเวณประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็น่า sell เช่นเดียวกันสำหรับใครที่จะ scalping สั้นๆแล้วกันนะ ไม่ได้เก็บยาวนะคะ แบบประมาณสัก 300 200 จุดเนี่ยเก็บได้ที่บริเวณเนี้ยก็ S ได้เหมือนกันนะบริเวณนี้นะคะ แต่ทีนี้ถ้ามันออกข้างนะคะทัทูก็จะเน้นเล่นในกรอบนะสวิงไปสวิงมาอย่างเงี้ยก็จะเล่นในกรอบไป แผนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ แผนแรกก็คือมันวิ่งไปแล้วดัก sell หรือถ้าขึ้นไปแล้วเบรกตรงนี้ได้แล้วย่อลงมานะคะ แต่ว่าก็ต้องดูอีกทีว่า ในโซนเนี้ยมันมีอะไรให้เราสามารถเข้า buy ได้อีกนะคะ อย่างเช่นแบบแท่งนี้มันออกไปใช่ไหม มันออกไปแล้วมันมี เกิดเป็น fair value gap สมมุตินะ สมมุติ สักประมาณโซนเนี้ยก็ได้ เนี่ยเราก็จะหาจุดเข้า buy ได้อีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับ แผนของวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะ ก็รอดูว่าถ้ามันขึ้นไปแล้วมันมีการวุกกลับมาเราหา fair value gap ในการเข้าก็ได้นะคะ เราก็ตั้ง SL ตรงนี้ตั้ง TP ตรงนี้ ก็จะได้ทั้ง buy และ sell เลยในแผนนี้สำหรับวิเคราะห์ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันจันทร์ตลาดจะเปิดยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูบทวิเคราะห์ก่อนที่ตลาดจะเปิดนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในวันอังคารในการวิเคราะห์นะคะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่